สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่สวนของเรามีไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ สดใหม่เก็บทุกเช้านะคะ สต็อกที่สวนนะคะ วันละ 50-100 แผงนะคะ ทุกวันนะคะพ่อค้าแม่ขายท่านใดสนใจรับไข่นะคะ ไปขายตลาดนัดตลาดสดจะทอดขายต้มขายทำขนม หวานขนมคาวทำกับข้าวนะคะ เก็บไว้รับประทานเองหรือนำไปแปรรูปทำไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านะคะ ติดต่อเคได้เลยนะคะ 0837863474 นะคะ รับสาย 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าติดต่อมาทาง LINE ID KAOD032 ก็ได้นะคะ ลูกค้านะคะสามารถโทรสั่งนะคะ ถ้ามีปริมาณมากหรือรับประจำเราจะนำไปส่งให้นะคะ ในเขตตำบลอำเภอและจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าสะดวกนะคะ เข้าไปรับที่สวนได้เลยนะคะ เข้าไปดูได้ขายตั้งแต่1แผงจนถึงหลักร้อยแผงก็ขายนะคะ จะซื้อไปทำกับข้าวไปเก็บไว้กินนะคะ ก็ขายส่งให้นะคะ ในราคาหน้าสวนนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ชาวบ้านในบริเวณท้องถิ่นเราก็จะขายให้ในราคาส่งนะคะ เพื่อได้เอาไปทำกับข้าวกับปลากินให้ลูกให้หลานให้ครอบให้ครัวกินนะคะ มีไข่มีทั้งไก่ทั้งเป็ด มีทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งลูกทั้งแม่มีกล้วยมีมะละกอนะคะที่สวนนะคะ